ไปแบบเชิบๆครับ โอ้ สบาย จวดครับ โอ้ นิ่ง ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลย <laughs> ขึ้นสบายครับ รถใหม่ ถือว่ารถเยอะครับทีมงานนี้ ติด ติดล้อ ล้อหน้า ลงมาในบอลแล้วครับ ถือว่าเป็นตัวคลาสสิกอีกตัวหนึ่งนะ Isuzu บี เค สองพันสอง นะ ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนะ <laughs> ปรับแต่งกระจกนาซาวิ่งดินสบายเลยครับ ก็ไปต่อดัมกันมานะครับ วัยรุ่นทำกิน สุดยอดครับ ทีมงานนี้ มีแต่รถคลาสสิกสวยๆครับ แต่วิ่งหากินสบายเลยครับ ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ละแวกระดาม Channel ครับ วันนี้มาอยู่ในช่วงของเครื่องจักรครับ เพราะว่าทางละแวกระดามนี่จะถ่าย หลายอย่างครับ มีทั้งช่วงเครื่องจักร แล้วก็ในช่วงของการเกษตรปศุสัตว์ครับ แล้วก็ในช่วงของการท่องเที่ยวนะครับ ก็วันนี้มาอยู่ในช่วงของเครื่องจักรครับ มาดูดัมซิ่งดัมแต่งโซนระยองจันทบุรีนะครับ ฮิตกันครับโซนนี้เยอะครับ หากินไม่แพ้สิบล้อนะ นี่ครับรถเก่าๆรถคลาสสิกครับ เอามาทำดัมทุกดินกันนะครับ ถือว่าสวยเลยครับคันนี้ มีกระจกนาซาสองข้าง เป็นความสุขทางใจนะของแต่งของแต่ง วัยรุ่นทำกินครับ เดี๋ยวมาดู ในช่วงของการออกตัวขึ้นบ่อกันครับว่าเป็นยังไง น่าจะอีก ตักเดียวครับได้ขึ้นบ่อให้ดูแล้วครับ อีซู เค บี สองพันสองฮะเดี๋ยวดูขึ้นบ่อเป็นยังไงครับ ไปครับ โอ้สบาย จวดครับ สบายสบายครับ มาครับ อีกลำหนึ่ง มิตซูบิชิ แอล สองร้อย ตัวใหม่ฮะ บางคนเขาเรียกสตาร์ด้านะ มาแบบเรียบๆครับแม็ก แม็กหน้า น่าจะเครื่องเดิมครับ คันนี้น่าจะขึ้นบ่อแบบสบายครับเดี๋ยวดูกันครับ สวยเลยครับคันนี้ รถบ้านใช้งานได้เงินครับ <laughs> สนใจทำได้ครับกระบะดั้ม เอ๊แถวนี้วิ่งงานกันเยอะครับ มิตซูบิชิสตาร์ด้า ติดดั้มครับขึ้นปากบอ เอายังยังไม่ไป <laughs> เอ๊ใส่เต็มแม็กเลยครับ อ่ะดูมิตซูบิชิสตาร์ด้าครับขึ้นบอครับ โอ้นิ่งไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลย <laughs> ขึ้นสบายครับ รถใหม่ ถือว่าเด็ดอีกคันหนึ่งครับ กับทีมงานนี้ครับ มาในแนวสีฟ้าครามครับ อีซูดีแม็ก แต่งเต็มรูปแบบครับคันนี้ อีซูดีแม็กตายาว ติดป้ายสเต็ปช่างยวนครับ อี ซี ยู Shop เออไม่ธรรมดาครับ สวยครับคันนี้ ใส่แม็ก ล้อหน้า กระทะหลัง สีน้ำตาล เดี๋ยวมาดูกันขึ้นบ่อกันครับ มาดูเจ้าดีแม็กครับ ขึ้นปากบ่อ ไปแบบเชิบเชิบครับ ชิลเลยครับคันนี้ มาดูตัวเกือบคลาสสิกอีกคันหนึ่งครับ นิสสันบิ๊กเอ็ม แต่งไฟเล็กน้อย สติ๊กเกอร์ติดไว้ครับ เจมแมคโคร อ่ะมาดูพี่นิสสันบิ๊กเอ็มขึ้นปากบ่อกันครับ แจ๋วครับไม่มีปัญหาครับ โอเคครับ ก็ ขอบคุณทุก ยอดการติดตามครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ ก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับละแวกระดาม Channel ครับ สวัสดีครับ